หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมช่วงนี้ถึงเห็นน้องนิวเข้าครัวบ่อยจัง จริงๆ แล้วพ่อรุ่งกับแม่อ้อมตั้งใจอยากให้เด็กๆ มีกิจกรรมหลังเลิกเรียนค่ะ พี่วินถนัดแนวเทคโนโลยี ชอบอยู่หน้าคอม เล่นเกม ทำสิ่งที่เขาชอบ พ่อกับแม่ก็จัดอุปกรณ์ให้ครบเลย ทั้งคอม ทั้งมือถือ ส่วนทางฝั่งน้องนิว เราค่อยๆ ปูพื้นฐานแบบอบอุ่นอบอุ่น โดยมีแม่อ้อมคอยประคอง กิจกรรมของน้องเน้นเรื่องทำอาหาร ฝึกใช้มือ ฝึกความอดทน และสร้างความมั่นใจไปในตัว ช่วงนี้อาจเห็นคลิปน้องนิวบ่อยหน่อย ยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้เชฟน้อยของเราด้วยค่ะ
อร่อยไหมคะ
ดีเชีย
โอเค บาย สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาทำขนมปังเบอร์ดับเบิลชีสกันนะคะ
โอเค
เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ
ค่ะ เรียงขนมปังเลยค่ะ
โอเค อันเรียงสี่อัน ได้แล้ว
ค่ะ เอาทาเนยก่อนเลย
นี่
อืม เสร็จแล้วน้องนิวทำรูปหัวใจเลยค่ะ หัวใจเธอ โอเค
ระบายสี
อืมแล้ว บูบู ได้ไหมคะ
ดีเชีย
โอเค บาย